สวัสดีครับ นี่ปามาผ่อสายหมอกในตอนเจ๊าครับเนาะ อากาศหนาวเย็นมากๆ ครับ อากาศหนาวหนาว กับป่าข้าวโพด กับสวนข้าวโพดครับ หยดน้ำค้างอยู่บนใบข้าวโพดเต็มอยู่ครับเนาะ นี่ครับ อากาศในตอนเจ๊า มีเถียงนาน้อย ห้างนา ห้างบ้านนอก บ่แม่นห้างในเมืองกรุงครับ นี่ครับ สายหมอกในตอนเจ๊ากำลังลงมาอยู่ครับเนาะ นี่ครับ ผ่อตังหน้าบ่หันถนนเลย หันได้บ่ไกลครับ ผ่อบรรยากาศรอบๆ นี่มีแต่สายหมอก เหมือนอยู่แหงตี้แหมตี้ครับ มันจะมีแต่เมฆแต่หมอกครับเนาะ อากาศดีมากๆ ครับ ครับ อันนี้เวลาประมาณ 8 โมงปลายแล้วครับเนาะ ยังมีเมฆมีหมอกลงอยู่ วิมานหมอกครับ วิมานหมอก เมฆหมอกลงครับ นี่ดวงอาทิตย์ก็กำลังออก แต่ว่าหันบ่ชัดครับ หมอกลงหลายขนาด ขาวไปด้วยเมฆหมอก ครับ หยดน้ำ หนาวน้อยจะเป็นเกล็ดหิมะแล้วครับเนาะ นี่ครับ น้ำค้างในยอดไม้ครับ ก็บรรยากาศดีดี หนาวๆ ครับ หนาวขนาด นี่ครับ เจ๊านี้หนาว ผ่อบ่หันตังหน้าเลยครับ บ่หันตังหยังเลย เพราะว่าหมอกลงหลายครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเต้าอี้นะครับเนาะ เก็บบรรยากาศความหนาวเย็นนำมาฝากครับผม ก่อนตี้จะไปทำงานครับ ขนาดอยู่ห่างบ่กี่ก้าวครับ ยังแม้จะบ่หัน แม้จะบ่หันห่างนาครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเต้าอี้เนาะครับเนาะ ขอบคุณกับการติดตามและรับชมครับ ขอบคุณครับและสวัสดีครับ